จากหนึ่งร้อยสู่ หนึ่งพัน เราทำได้แล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันของเรา ช่วงนี้กราฟมันง่ายด้วยนะครับ มันเป็นช่วงที่เป็นข่าวแล้วก็ข่าวไปในทิศทางของผมด้วย เนาะจะสังเกตว่าพอร์ตฟ้าหมดเลยไม่มีแดง นะครับ เล่นได้ทั้งหน้า buy และหน้า sell ก็ถือว่าสวยงามครับ ส่วนเทคนิคที่ผมใช้ จะเป็นเทคนิคของ แนวรับแนวต้านธรรมดา นะครับ แนวรับแนวต้านธรรมดา แต่ ไม่ใช่แนวรับแนวต้านพื้นฐานที่เราเคยเรียนกันมาในตำรานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะเจาะลึกตรงนี้กัน ในคลิปหน้า วันนี้เราจะมาพูดถึง ตัวพอร์ตนี้กันดีกว่า นะครับ จริงๆผมจะมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งแต่ผมขอเก็บเงียบไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูหลังจากที่ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้ว ผมอยากให้เพื่อนๆกด ติดตามผม กดแชร์ กดไลค์ผมเยอะๆครับ แล้วโปรเจกต์นั้นเพื่อนๆจะได้เห็น ผมว่าไม่นาน อ่า โอเค เอ่อ ตอนนี้ราคานี้ก็เราได้ที่ปลายไส้ นะครับ อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะมา ชี้แจงถึงเหตุผลที่ผมเข้า position ตรงนี้นะครับ ยังไงรอติดตามกันนะครับ